สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาจะทำยังไงกับคุณเร็วๆนี้ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ก่อนนะ โอเค ทุกข์บ้างสุขบ้างนะคะ ปนกันไปนะช่วงนี้ คือเวลามีความสุขมันก็มีความสุขมาก เวลาที่ เขาน่ารักเขาก็น่ารักมาก แต่บางเวลาเนี่ย เขาก็อาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่าย เหนื่อยใจนะคะ คุณกับเขายังมีความขัดแย้งกันอยู่ ยังมีเรื่องที่ไม่ลงรอย ยังมีเรื่องที่ต้องปรับต้องแก้กันอยู่ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันหรือเห็นต่างกันก็ได้นะคะ เวลาที่ดีมันก็ดีมากๆเลยอะแต่เวลาที่มีปัญหากันก็เหนื่อยใจมากๆเลย บางทีมันมีความดื้อ ไม่ใครก็ใครอะไม่คุณก็เขาอะที่ดื้อ ที่ไม่ยอมรับฟังหรือว่า มันคุยกันยาก มันคุยกันลำบาก คุยกันแล้วแบบมันทะเลาะกันจุกจิกจุกจิก หรือบางทีอะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อย ทะเลาะกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บ่อยครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ที่แก้ไม่ตกสักที ที่มันต้องเจออยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่คุยกันเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะ แต่ทำไมยังทำอยู่ ทำไมยังทำให้หงุดหงิดอีก อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเรื่องลักษณะนี้นะคะ โอเค ทีนี้ แล้วเขาคนนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณคะ Nine of Cups Page of Pentacles แล้วก็Six of Wands เขารักคุณนะคะ เขารักคุณ แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในใจเขาตอนนี้ก็ไม่ได้มองคนอื่น ไม่ได้มีคนอื่น แล้วก็จริงจังกับคุณค่อนข้างมาก แล้วคุณก็เป็นตัวจริง เป็นคนเดียวของเขา เป็นคนในใจเขา เป็นคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือนะคะ ว่าแบบ รักครั้งเนี้ย คือถ้ามันเป็นไปได้ เขาก็ไม่อยากจะจบความสัมพันธ์ ไม่อยากจะต้องไปเรียนรู้ดูใจอะไรกับใครใหม่อีกแล้วอ่ะ ก็คืออยากให้มันจบที่คุณเนี่ยแหละนะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีกับคุณ ก็รักก็ชอบนะคะ ถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะมีเรื่องแบบ ขัดคอกันบ้าง ขัดใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง จุกจิกจุกจิก แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันมีทั้งสุขทั้งทุกข์อ่ะ มันไม่ได้ทุกข์อย่างเดียวอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าก็ยังดีอยู่ มันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาในความสัมพันธ์ทุกคู่มันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง มีปัญหากันบ้างอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้เขาคิดจะทำยังไงกับคุณคะเร็วๆนี้ โอเค หนึ่ง เขาคิดจะพาคุณไปทำความรู้จัก กับคนในชีวิตของเขา ก็คือครอบครัวของเขา โดยเฉพาะแม่ นะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะ เช่นบางคนอาจจะเป็นแม่ แต่ถ้าเขาไม่มีแม่ หรือว่า คือแม่ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่เขาเคารพนับถืออะเช่นคุณยายอะไรอย่างเงี้ย บางคนโตมากับย่ายายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ดูแลเขาอะหรือว่า ป้านะอะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงที่แบบดูแลเขามาที่เขาเคารพนับถืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ พาไปพบเพื่อนฝูง เพื่อนที่สนิท เหมือนว่าพาคุณไปแนะนำให้รู้จัก พาคุณไปเข้าสังคมของเขา ให้คุณได้คลุกคลีได้ให้คุณได้ ชินกับ คนรอบๆตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้จักกันไว้ว่าอย่างนั้นเถอะ สองก็คือ เขาจะยกย่องเชิดชูคุณ ก็คือคุณจะ คือถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆแล้วนะ คือจะปักหลักอยู่ที่คุณแล้วนะ เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะพาไปแนะนำให้คนรอบๆตัวรู้จักนั่นหมายความว่าเปิดตัวแล้วว่าคบคนนี้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพาไปพบคนในครอบครัวเลย ยิ่งแบบชัดเจนเลยว่าอ่ะคนเนี้ยใช่แน่นอน คนเนี้ยคือ หมายมั่นปั้นมือแล้ว มีแนวโน้มว่าจะเป็นสามีจะเป็นภรรยาในอนาคตและอะไรอย่างนี้ โอเค สองเนาะก็คือความชัดเจนที่จะมากขึ้นที่เขาจะทำให้คุณรับรู้ได้ทำให้คุณรู้สึกได้นะคะ และทำยังไงอีก จะทำอะไรกับคุณอีก โอเค เข้าใจละ ถ้าคุณกับเขามีปัญหาอะไรกัน นะคะ มันจะมีการคุย จะมีการเคลียร์ คือเขาพยายามจะแก้ไขปัญหา แสดงว่าคนนี้จริงจังกับคุณมากๆแล้วนะ คือเขาอะเหมือนกับว่าเขาคิดแล้วว่าอันหนึ่งพาคุณไปพบเพื่อนฝูง ไปพบครอบครัว พาคุณไปเข้าสังคมเขา เปิดตัวคุณจริงจังกับคุณให้มาก แต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ย ก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าคุณกับเขายังมีปัญหากันอยู่ ยังมีเรื่องขัดคอขัดใจ ยังมีเรื่องจุกจิกจุกจิกกันอยู่ ซึ่งมันก็อาจจะสร้างความรำคาญใจหรือสร้างความเครียดสร้างความกดดันให้กับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ คือถ้าปล่อยทิ้งไว้อะเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดก็คือ เขาอยากจะเคลียร์ ปัญหาอะไรที่มันหนักอกหนักใจ คุณมีอะไรที่ไม่ชอบ ไม่พอใจ คุณต้องบอกเขานะ แล้วเขาถ้ามีอะไรไม่พอใจไม่ชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกกับคุณจะคุยกับคุณ มันจะมีการพูดคุยกัน แต่ให้ระมัดระวังอย่างหนึ่งนะไอ้เรื่องการพูดคุยกันระหว่างคุณกับเขาอะอย่าใช้อารมณ์ ให้คุยกันดีๆ ด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันมีใครบางคนอะที่ดื้อ มันมีใครบางคนที่หัวร้อนนิดนึงนะคะ ไม่คุณก็เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเริ่มคุยกันแล้วอะถ้ารู้สึกว่ามันมาคลุและเริ่มกลุ่นๆแล้ว ให้หยุดก่อน ให้หยุดก่อน ให้คุยกันแบบดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้อีกตอนที่คุยกันอะตอนที่ปรับความเข้าใจ ตอนที่พยายามจะแก้ปัญหา มันจะยังมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้อีก แต่เป้าหมายสำคัญเลย ความตั้งใจของเขาเลยก็คือการเคลียร์ให้มันจบเนี่ยเห็นไหมอยากให้มันสงบอะค่ะ อยากให้ความเครียดมันหายไป อยากให้ชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันราบรื่น มันเป็นไปด้วยดี อยากให้มีความสุข ไม่อยากให้มันมาปนกัน สุขบ้างทุกข์บ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากให้มีความสุขตลอดไป แบบนั้นนะคะ <laughs> โอเค ขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนไหม Wedding Ring เห็นไหม ชัดเจนนะคะ ชัดเจนมากๆ คือความสัมพันธ์นี้คือเขา ตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้ แต่งงแต่งงานนะคะ อยู่กินกัน คบหากันแบบจริงจัง เปิดเผย เปิดตัว เปิดใจ คือคาดหวังความรักที่สวยงามนั่นแหละ Wedding Ring ออกมาเลยนะ Talking เห็นไหม มีอะไรต้องคุยกัน ความสัมพันธ์นี้ อย่าเก็บเอาไว้ อย่าคิดเองเออเอง อย่าคิดไปเองคนเดียว สงสัยอะไรให้ถาม มีอะไรให้พูด ให้คุยนะคะ Photograph เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คิดถึงคุณมากๆ แล้วคุณเองก็อาจจะคิดถึงเขา บางคนอาจจะมีการแบบว่า เก็บอาการอะคืออยากคุยแต่ไม่กล้าคุย ไม่กล้าทักไปบ่อยกลัวเขารำคาญอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่คิดถึงดูรูปเก่าๆ วนไปเวียนไปนะคะ โอเค สวยงามนะคะ มันมีทั้งความรัก ความคิดถึง ความห่วงหาอะไร ความแบบว่าอยากคุยด้วยตลอดเวลา จริงๆอ่ะความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับว่า มีการพูดคุย มีการแชทคุยกันบ่อยอะไรอย่างนี้นะ มากกว่าการมาเจอตัว มีการแบบ แชทคุยหรือว่าโทรคุยหรือว่าวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยบ่อยบ่อยกว่าการที่แบบนัดเจอกันไปกินข้าวหรือว่ามาเจอกันแบบตัวเป็นๆหรือใช้เวลาร่วมกันแบบจริงๆจังๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความคิดถึงกันค่อนข้างมาก อยากอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ โอเค อย่าลืมนะคุยกันดีๆนะคะ มีอะไรให้พูดมีอะไรให้คุยกัน แล้วมันจะได้ปรับมันจะได้เคลียร์กันได้ จะได้ไปต่อได้สวยๆงามๆ <laughs> โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ